ถ้าหากพูดถึงภาพยนตร์ที่กำลังโด่งดังในสมัยนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นโฟร์คิงเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอาชีวะนะครับผมฆ่าได้หยามไม่ได้ศักดิ์ศรีดีกว่าศักดิ์ขาวดำแน่ไม่ใช่นะครับผมคือตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเด็กอาชีวะคนหนึ่งนะครับในยุค เก้าสิบ เลยเขาเรียกว่ายุคโฟร์คิงเลยนะครับผ่านเหตุการณ์ที่เขาไล่ยิงไล่ฟันกันมานักต่อนักคือผ่านนะครับคือไม่ได้เข้าไปอยู่ด้วยนะครับคือเห็นก็ไล่ตีกันไปมาเนี่ยครับผมเพราะว่าผมอะอยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน เขาเรียกว่าโรงเรียนอาชีวะที่เป็นเด็กเรียนนะครับผม ผมสามารถใส่ช็อปอย่างเงี้ยนะครับเดินไปห้างที่ไหนก็ได้ไปอยู่ตรงไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมีอาชีวะที่ไหนมาตบช็อปหรือมาทำร้ายเพราะเขารู้ว่าไอ้นี่มันเด็กเรียนอ่ะมันเหมือนแบบเด็กเนิร์ดอ่ะเด็กห้องติ๋มอ่ะเพราะฉะนั้นทำไปก็เสียเสียมือเปล่าๆเลยครับ แต่มันก็ไม่วายนะครับผมเนื่องจากพอเป็นอาชีวะแล้วมันก็อดไม่ได้นะครับที่มันจะมีเรื่องราวนะครับการกระทบกระทั่งกันบ้าง ซึ่งเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อเพื่อนผมครับชื่อว่ากร กรคนนี้ครับเป็นอาชีวะในสายเลือดเลยครับก็คือพ่อเป็นอาชีวะพี่เป็นอาชีวะตัวเขาเองก็เป็นอาชีวะเป็นเด็กช่างนะครับผมหน้าตาก็ถูกระเบียบเด็กช่างมากครับคือพร้อมจะโดนตีได้ตลอดเวลายืนเฉยๆนะครับก็ ตีมาหาได้ครับ เนี่ย คือมันขึ้นรถเมล์ทีไรมันจะต้องยืนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เพื่อนที่ขึ้นไปด้วยก็ต้องคอยระแวงระวังว่าโอ้ยมันจะดึงตีนมาหาเพื่อนหรือเปล่าเนาะครับ แล้ววันหนึ่งครับเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นจนได้ครับผม วันที่หนึ่งครับผมกำลังไหว้พระองค์พระวิษณุอยู่นะครับที่หน้าสถาบันแล้วก็กำลังเดินเข้าไปเรียนก่อนก็วิ่งมาเลยหน้าตาตื่นเฮ้ยวิน ช่วยกูหน่อยกูโดนตบแหวน ในใจคิดนะครับว่า ใครมันจะมาตบแหวนวะโรงเรียนเราเนี่ยแม่งเหมือนเด็กอนุบาลนะแล้วเด็กพี่ม หกจะมาตบแหวนเด็กอนุบาลเหรอวะ แต่ก็คงเข้าใจได้เนื่องจากหน้าตาของไอ้กรมันคงจะไปกวนบาทาพวกเขาเข้าแล้วรู้สึกว่าเออจะสั่งสอนสักหน่อยก็เลยขอตบแหวนแต่ครั้นี้ เด็กก่อสร้างกลุ่มนั้นที่มาตบแหวนเพื่อนผมเขาใช้ปืนปากกาจี้เลยครับอันนี้กรมันก็โกรธมากนะครับมันก็เลยมาหาผมไปช่วยมาหน่อย แต่ในตัวผมอะไม่มีอะไรเลย มีแค่สมุดอยู่เล่มเดียวคือผมจะไปตีหัวโป๊ะโป๊ะโป๊ะขอคืนหน่อยครับเหรอครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะนั้นผมก็เลยต้องหาไอเทมช่วยครับผมนั่นก็คือไอโหด ไอโหดนี่แหละครับโหดสมชื่อจริงๆครับหน้าตานะครับมันโหดกว่าไอกรประมาณว่า สองสาม เท่าตัวเลยแถมตัวสูงใหญ่ด้วยที่สำคัญไอโหดครับมีไอเทมพิเศษนั่นก็คือมันมีปืนครับผม ผมบอกให้ไอโหดเนี่ยครับ ไปเอาปืนมานะครับแล้วเรากับกรนะครับก็ไปดักรอนะครับเด็กก่อสร้างที่ตบแหวนเพื่อนผมไปอยู่หน้าปากซอยนะครับผมระหว่างนั้นรออยู่สักพักหนึ่งโหดมันก็มาครับเพราะว่าบ้านโหดอยู่ไม่ไกลมากโหดรถเมล์มาเลยครับ หน้าตานี่คือพร้อมครับพร้อมปะทะตลอดเวลาพอลงมาถึงปุ๊บก็บอกเพื่อนเลยไปเข้าไปมันอยู่ไหนเดี๋ยวกูจัดการเอง ผมกับกรแล้วก็โหดก็เดินเข้าไป ในใจผมคิดว่าโอ้ยสบายแล้วมีไอ้โหดอยู่ยังไงก็พร้อมที่ปะทะอย่างน้อยมีไอ้โหดมีไอ้กรผมอาจจะไม่ต้องออกตัวก็ได้นะครับผมสบายแล้วเรามาสามฝั่งนู้นมีสองโอ้ยได้เปรียบอยู่นะครับแถมไอ้โหดเอาปืนมาด้วย เอามาปืนเอาปืนมาด้วยจริงเปล่าวะโหดมึงเอาปืนมาหรือเปล่า ไม่ได้เอามาเอออ้าวมึงไม่ได้เอาปืนมาแล้วแล้วมึงเอาอะไรมา กูเอาไอ้นี่มา แล้วโหดก็หยิบสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างหลังออกมาครับ หัวตัดไม่ใช่มีดไดย่าไม่ใช่ มีดอีโต้ขนาดเท่านี้ครับ ขนาดประมาณเท่านี้ฮะ ผมกับกรก็มองหน้ากัน โหดมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าวะไอ้ฝั่งนั้นน่ะมันมีปืนนะแล้วมึงจะเอาอีโต้อันเนี้ยไปสู้กับปืนเหรอ ไอ้โหดก็แบบสวนกลับมาด้วยอารมณ์เสียเลยว่าพวกมึงนี้ไม่ทันเลยฮะมันเป็นปืนปากกาปืนปากกาเนี่ยมันยิงได้ทีละนัดเข้าใจไหมพอมันยิงใส่พวกมึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูกระโดดฟันคืนให้ เออเดี๋ยวโหดหมายความว่า กูกับไอ้กรเนี่ยวิ่งไปล่อให้มันยิงใส่แล้วมึงก็กระโดดฟันคืนให้ใช่ไหม เออก็ใช่ไงปืนปากกายิงได้มัดเดียวที่เหลือเดี๋ยวกูฟันคืนให้ไง ผมกับกรก็เลยมองหน้ากัน แล้วก็หายใจ อืม กรก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนแหวนมันไม่ได้สำคัญอะไรมากไม่กี่ร้อยเดี๋ยวกูไม่เอาก็ได้ไป กลับไปเรียนดีกว่าเดี๋ยวสายเนอะ เออเอาชีวิตมาทิ้งกับแหวนไม่กี่ร้อยซะแล้วกู แล้วก็เดินจากไอ้โหดไป ผมกับไอ้กรก็เดินค่อยๆไปพร้อมกับไอ้โหดตะโกนไล่หลังมาว่าเฮ้ยทำไมวะก็กูบอกแล้วไงกูฟันคืนให้พวกมึงไง โอ้ยอะไรวะไม่เข้าใจเลยเว้ย แต่ผมเข้าใจนะครับเพราะว่า เราเนี่ยครับผมจะเอาชีวิตไปเสี่ยงกับ กับอารมณ์ชั่ววูบแบบนั้นได้ยังไงนะครับ เดชะบุญนะครับที่เราไม่ได้เจอกับก่อสร้างสองคนนั้นถ้าหากเราเจอกันเราปะกันนะครับ ผมกับกรอาจจะเป็นคนที่ขึ้นหน้าหนึ่งว่าเด็กอาชีวะโดนตบแหวนและไปทวงคืนโดนยิงดับก็ได้นะครับผม มันก็อาจจะไม่ได้มาเล่าอะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่ทำอะไรนะครับมีสตินิดนึงนะครับอย่าเพิ่งโมโหนะครับถ้าเราโมโหก็ลองนับหนึ่งถึงสิบดูนะครับเพราะว่าการที่เราเลือดร้อนนะครับ โมโหง่ายครับเราอาจจะ นอนในโรงก่อนหรือไม่ก็ติดคุกก็ได้นะครับในบางสถานการณ์เพราะฉะนั้นถ้าเราใจเย็นลงนิด สติจะเกิดปัญญาจะมานะครับผม ขอบคุณครับ